สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่ง Rock Channel สนุกกับมือถือนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook กันนะครับ หลายท่านอาจจะใช้ชื่อเดิม ใช้ชื่อจริง แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอยากจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นนะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมเลยอันดับแรกเลยก็คือ Password Facebook นะครับ หลายๆท่านถ้าจำไม่ได้นะครับ เข้าไปดูได้วิธีการดูรหัส Facebook นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูที่คลิปนี้นะครับ ส่วนท่านที่จำได้แล้วก็เตรียมรหัสไปแล้วนะครับ เข้าไปดูวิธีการกันครับ เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ขีด3ขีดมุมบนด้านขวานะครับ คลิกเข้าไป เลื่อนขึ้นมา เข้าไปดูที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกที่การตั้งค่าครับ เข้าไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปที่ชื่อครับ โปรดทราบหากคุณเปลี่ยนชื่อของคุณบน Facebook คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกเป็นเวลา 60 วัน โปรดอย่าเพิ่มตัวอักษรตัวใหญ่ตัวอักษรและเครื่องหมายวรรคตอนที่ไม่ปกติหรือคำที่ไม่มีความหมายนะครับ นี่ก็เป็นข้อกำหนดของเขานะครับ ผมจะเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากพิมพ์ชื่อที่เราแก้ไขใหม่แล้วครับ เราก็ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาชื่อไว้ข้างหน้าหรือนามสกุลไว้ข้างหน้านะครับ ผมเลือกเอาชื่อในภาษาไทยนะครับ ปรีชาชนประทินนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ ในการบันทึกการตั้งค่านี้โปรดป้อนรหัสผ่าน Facebook ของคุณ เราก็ทำการป้อนรหัสผ่านที่เราใช้สำหรับ Facebook ของเราอันนี้นะครับ เมื่อทำการป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ คลิกย้อนกลับนะครับ เท่านี้หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะกลายเป็นชื่อที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ของผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ